ครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสามนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะฮะข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่นะครับ ทางสตูลทางสุราษฎร์ธานีนะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์สุโขทัยนะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับ เชียงใหม่นะครับเชียงรายนะครับเพชรบูรณ์สุโขทัยแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะคุณน้องน้ำฝนนะครับ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับ ที่ส่งเหรียญเข้ามาขายทางช่องของเรานะครับ นะครับ วันนี้เลยจึงนำมานะครับนำมาทำคลิปนะครับ แนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่ได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ห้าสิบสตางค์นะครับ รัชกาลที่สิบเนื้อทองแดงนะครับ และเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางกระบี่นะครับทางสตูลทางสุราษฎร์ธานีทางภูเก็ตนะครับ และนครศรีธรรมราชนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์นะ สุโขทัยนะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับนครนายกนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ นะคุณน้องอ่าคุณพี่โสภานะครับคุณพี่จักรพงศ์นะฮะ นะครับ และคุณน้องไอด้านะครับคุณน้องวิไลลักษณ์นะน้องกุ้งนะครับ คุณน้องสุกัญญานะครับ คุณน้องวิลาวันนะครับ นะครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับที่ติดตามเข้ามาทางช่องรุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับ ที่มีราคาเล่นหา กันในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับ นะ เล่นหากันถึง หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับนะที่มีลักษณะ นะครับที่มีลักษณะ พระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ สภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆนะ เล่นหากันถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะสภาพสวยๆผิวเดิมนะครับ เล่นหากันถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาแนะนำนะครับให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับเราไม่ได้บังประกาศรับซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ รัชกาลที่สิบเหรียญห้าสิบตังค์กันบ้างนะครับ ลักษณะนะครับคือพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ราคาเล่นหากันก็ราคาไม่ต่างกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท พระเศียรตรงอย่างไรนะครับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะฮะ อาจสังเกตดูนะครับ เหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปหัวกับก้อยนะครับจะหันไปคนละทางนะครับหันไปคนละทางนะครับ แต่เหรียญสองเหรียญนี้นะครับ หัวกับก้อยหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ นี่คือเรียกกันว่าพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะฮะ และมีราคาเล่นหากันนะครับ นะ นะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรตรงทั้งสองเหรียญนะครับ นะครับ มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ นะฮะ สภาพสวยๆผิวเดิมนะไม่ผ่านการใช้งานนะหรือผ่านการใช้งานมาน้อยราคาถึงหลักพันนะครับ นะ อยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ ฝ่ายซื้อกับฝ่ายขายนะครับ นะอยู่ที่ความพึงพอใจกันด้วยนะครับ แต่มีราคาซื้อขายกันจริง พบหาพบเจอกันจริงนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะฮะนักสะสมนะครับ ที่ติดตามมาจากทางช่องธนพัฒน์ Channel นะครับ นะครับ ได้ติดตามนะ มาถึงช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามด้วยนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ ยาก